สามข้อในการเลือกวิตามินเลยนะคะ อย่าดูราคาเป็นหลัก คือต่อให้ถูกแต่มันไม่ตรงตามคำเคลมมันก็แพงอยู่ดี หรือซื้อวิตามินที่ราคาสูง ก็ต้องดูด้วยว่าส่วนผสมโดสถึงไหม เป็นตามอย่างที่เขาเคลมจริงไหม สารสกัดนำเข้าจากแหล่งไหน คือต่อให้เป็นสารสกัดเดียวกันอะแต่นำเข้าจากคนละแหล่งก็คนละอย่างนะ เพราะงานวิจัยกับงานวิจัยอะเขาก็จะพูดเลยว่ามันนำเข้าจากที่นี่แหล่งนี้สามประเทศนำเข้าของแต่ละแหล่งสารสกัดนั้นๆอะสี่คือโดสต้องถึง แล้วก็ห้าเลยนะ สมัยเนี้ย อย่าทานอะไรตามที่โฆษณาชวนเชื่อ อย่าทานอะไรที่โฆษณาบอกว่าดี เช็คตรวจสอบ ดูฉลากข้างหลัง ไม่ใช่ว่าทานแบบอะไรไม่รู้อะค่ะพี่หนูซื้อมา แบบใส่ในถุงซิปล็อกไม่มีชื่อเลขอย.ก็ไม่มีแบ่งขายซองละสิบเม็ดอะไรอย่างเงี้ยอย่าหาทำนะแบบนั้นนะอันตราย ดูแบบเลขอย.เลยอะว่าแบบเลขนี้เช็คเลยจากเว็บอะว่าเอ้ยมันเป็นเลขตรงไหมไม่ใช่การส่งเลขมา คืออะไรที่จะกินเข้าปากใส่เข้าปากเรา เรานี่แหละคือผู้บริโภคที่ต้องเล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้ด้วยอะเพราะว่ามันคือร่างกายเราไงคะดังนั้นน่ะซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ซื้อจากคนที่น่าเชื่อถือไม่แอบอ้าง แล้วก็ดูตามคุณสมบัติของแต่ละสารสกัดจริงๆ